Been crying all day 'cause I have big problems. No one told me that growing up was
สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น vlog นะคะ สบายๆนะคะ Mama กับฮารุค่ะ เราไปข้างนอกกันแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น one day นะคะ Mama and ฮารุค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
西武遊園地行きが4両編成で参ります。
วันนี้นะคะเรามากันที่สถานีโคคุบุนจิค่ะ วันนี้นะคะ Mama ได้สั่งแกงส้มนะคะ แล้วก็จะมากินนะคะคะน้าหมูกรอบค่ะ ที่นี่อร่อยมากๆนะคะ สั่งกับข้าวไว้นะคะ วันนี้ก็จะมาเอาค่ะ ร้านตรงนี้นะคะเป็นร้านเทนยะค่ะ ขายข้าวหน้าเทมปุระค่ะ อันนี้เป็นร้าน J-Com นะคะ ร้านอุปกรณ์มือถือค่ะ อันนี้นะคะตอนที่มาถึงนะคะก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงพอดีนะคะ เด็กๆนักเรียนมัธยมก็เลิกเรียนกันแล้วค่ะ อาทิตย์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะ ที่เด็กๆนะคะ ไปโรงเรียนกันค่ะ แล้วก็จะปิดเทอมฤดูหนาวกันแล้วค่ะ นี่ค่ะเด็กๆมัธยมนะคะ เลิกเรียนแล้วค่ะ ใส่ชุดสีดำๆเนี่ยนะคะ เดินอยู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะที่โตเกียวก็อากาศหนาวมากๆนะคะ วันที่มานะคะก็ประมาณ 6 องศาค่ะ ฮารุก็หลับไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นร้านดองกี้ค่ะ ของนี่เยอะแยะมากมายนะคะละลานตาไปหมดเลยค่ะ บางทีก็แอบหาของไม่ค่อยเจอนะคะ ถ้ามาซื้อของที่ดองกี้นะคะ เพราะว่าของเยอะมากค่ะ มาถึงร้านอาหารไทยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้านทารานะคะ อยู่ที่สถานีโคคุบุนจิค่ะ ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปข้างนอกกันค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆอยากกินเคนตักกี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาซื้อ KFC ให้ลูกค่ะ KFC ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็คิดว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็พอกินได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ มีไก่เผ็ดนะคะ ก็เลยจะมาลองกินค่ะ ตอนนี้นะคะฮารุก็ตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะ Mama นะคะจะแวะไปร้านกาแฟหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปร้าน Starbucks กันค่ะ ตอนนี้นะคะ Starbucks นะคะมีเมนูที่เป็นชาเขียวนะคะออกใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกิน Starbucks กันค่ะ นี่ค่ะเป็นเมนูที่ออกใหม่ในช่วงนี้นะคะ เป็นมัทฉะค่ะ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้าน Starbucks นะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้คนก็เยอะอยู่นะคะมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้นั่งที่ร้านนะคะ เดี๋ยวซื้อออกไปทานข้างนอกค่ะ เสร็จจากร้านกาแฟนะคะ เดินเล่นกันต่อค่ะ วันนี้นะคะเราเดินไปที่ห้างมารุยค่ะ วันนี้นะคะอยากจะซื้อเสื้อหนาวให้อายะจังค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีเป็นแบบไหนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ญี่ปุ่นก็อยู่ในช่วงเซลล์นะคะ ราคาก็ถูกนะคะ ลดประมาณ 50% นะคะ แต่ต่อไปก็จะลดประมาณ 70-80% เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะได้ไหมนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ขึ้นมาที่ชั้นบนแล้วนะคะ ร้านตรงนี้นะคะเป็นร้านขายอุปกรณ์ชุดสกีค่ะ แล้วก็พวกอุปกรณ์รองเท้านะคะต่างๆนะคะของสกีค่ะ ช่วงนี้คนญี่ปุ่นก็นิยมไปเล่นสกีนะคะ เป็นช่วงหิมะตกค่ะ แต่ตอนนี้นะคะทางโตเกียวนะคะได้ประกาศล็อกดาวน์แล้วค่ะ ก็คือห้ามไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ร้านค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะปิดกันตอน2ทุ่มค่ะ ขึ้นมาที่ร้านแก๊ปแล้วค่ะ มาดูเสื้อผ้าเด็กกันนะคะ เสื้อหนาวของเด็กๆนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ Mama ชอบร้านนี้นะคะ เสื้อหนาวน่ารักค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ Mama ก็ได้มาแล้วนะคะ เสื้อผ้าลูกนะคะ ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ ถุงหนึ่งค่ะ ฮารุนะคะก็หลับไปแล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ได้เวลากลับบ้านพอดีนะคะ เด็กๆกำลังจะกลับมาจากโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็ได้มาเดินเล่นนะคะ แล้วก็มากินอาหารไทยอร่อยๆนะคะ ก็มีความสุขแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ Mama ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Mama วอล์กค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง Mama ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง Mama ด้วยนะคะ
チャンネル登録よろしくね。
บ๊ายบาย。